มีภูครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
ครับ แกเรา
วันนี้จะพาไปไปไหนครับ วันนี้จะพา
พาเมียดูแกะครับ
พาไปดูแกะเหรอครับ ใช่แกะหรือเปล่า
ครับ
อันนี้แพะครับ
อันนี้แพ้กินหญ้าครับ
แพะกินผักบุ้งครับ
โอเค
อ่าอ่ะ
ไอ
อ่ะให้เลย เดินเข้าไปใกล้ๆเลย
แม่ให้แม่ไป
อ่า เอาไปลงช่อง YouTube ลูก อ่าเหรอครับ
แต่เราเอาสงสารมันเลยครับ
อ่าสงสารเหรอครับ
ครับไปต้องเอาหญ้าให้กินครับ
ได้ครับ อ่ะอาย่าให้กินสิอาย่าให้กินสิ
อันนี้ให้พ่อ
อ่า ผักบุ้งครับ ลูกผักบุ้ง
อ้า ว แม่
ครับ
ถ่ายรูปกล้องหน่อยไหม
ได้ครับ แม่ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
อ้า ว
ให้มันดี
อ่า
และ เอาอีก
อันนี้เห็นไหม โอเค เอาใกล้ๆสิลูกมันไม่ถึงอ่ะ
เออ
อ่า แบ่งกันกิน โอเคไหมครับ
โอเคเราต้องสงสาร
ครับ อ่า ไปตรงนู้นบ้าง ตรงนู้นมีอีกเยอะเลย ไปเร็ว
มีตรงนี้
อ่า เดินไปแบ่งกันนะครับ
ฮะ มันมีสัตว์ด้วยฮัลโหล ฮัลโหล ไปดูนู่นไหม
ไปเลยครับ
ฮัลโหล ไปดูนู่นไหม
อ่า มีไก่ด้วย
นี่นอนเลย
ไก่งวงหรือเปล่าลูกไก่ญี่ปุ่น นี่ไงลูก
นี่ข้างนอนเลยอ่ะ
อันนี้มีแกะด้วยครับ อันนี้มีแกะด้วย ดูอะไรครับ อันนี้ดูอะไรเอ
ดูห่นูครับ
ย ดูหนูเหรอครับ อันนี้เอาให้มันได้นะครับ เอาข้าวโพดให้มันได้นะครับ
ได้ เอาขอโทษหน่อย เอาขอโทษหน่อย
มันกัดมือเหรอเอาผักบุ้งนี่
อ่ะผักบุ้งให้มันก็ได้ลูก
ครับ มันกินผักบุ้งได้ไหม
กินผักบุ้งได้ครับ อ่า มันกินผักบุ้งได้เห็นไหม อืม
สงสารมันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ มันที่อ่านเรา
เอาใส่ให้มันกินเลยลูก เอาใส่ให้มันกินเลย
คิดอะไร
นี่เนี่ยเนี่ย
อ่ะหนูจับทำไมล่ะลูกมันเป็นเปื้อนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยดูของพ่อนี่
อ๋อ อ๋อบอสเช็ดเสื้อนะ no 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 ไม่เช็ด ไม่เช็ด
เดี๋ยว
อืมอืม อันนี้เอาใส่ไปเลยเอาใส่ไปเลย
เย้
เออใส่มันก็กิน
อืม
ปล่อยเลย
ไปที่ไปกินอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กิน
มีภูครับมาสวัสดีกล้องก่อนลูก
สวัสดีครับ
แล้วติดตามใหม่นะครับ
ครับ